สวัสดีครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมในด่านสองวีสองนะครับทุกคน และตอนนี้ผมก็ได้สร้างลักษณะไว้หน้าบ้านนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็ได้ใช้บูทแดงในการสร้างทหารรอไว้ก่อนนะครับทุกคน และผมก็จะลงโรงงานสร้างทหารนะครับ วางไว้ตรงป่ายนะครับ ทุกคนเรียบร้อยสองอันนะครับ ทุกคนแล้วก็สร้างโรงงานไฟฟ้าหนึ่งอัน สร้างสุจหาสองอันนะครับ ทุกคนเรียบร้อยครับผม ซื้อทหารยิงปืนกลไว้ประมาณสิบตัวนะครับ ทุกคนเรียบร้อยครับ ในตอนนี้ผมก็ต้องซื้อสิบตัวก่อนแต่แรกซื้อไปเก้าตัวนะครับ ทุกคนซื้อเพิ่มเป็นสิบตัวนะครับ ตอนนี้ทางบ้านของเพื่อนเราก็สร้างบ้านได้เป็นแถวดีมากเลยนะครับ ทุกคนต้องใส่มีเป็นคนมีระเบียบนะครับเนี่ย ตอนนี้ผมก็แจ้งทหารทั้งสองตัวผมนี้นะครับ ทุกคนมาอยู่ข้างๆนะครับ เพื่อสอดแนมทางข้างๆนะครับจะได้รู้ว่าทางตู้คอนเทนเนอร์นี้อยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ทุกคน และผมก็ได้ขึ้นบ้านสองเลยนะครับ เรียบร้อย ตอนนี้ทางทหารของผมตัวที่ตามไปก็ไปเก็บตู้คอนเทนเนอร์เลยดีกว่านะครับ ตัวที่นำไปก็ไปดูอยู่หลังบ้านฝ่ายตรงข้ามเลยดีกว่านะครับ ผมมาให้ทหารตัวนี้เก็บตู้คอนเทนเนอร์ไปนะครับ แล้วผมก็กำลังเก็บตังค์ไว้ซื้อโรงงานผลิตรถของผมอยู่นะครับ ทุกคนเรียบร้อยสร้างโรงงานผลิตรถก่อนดีกว่า ทหารตัวนี้ก็เก็บตู้คอนเทนเนอร์ใกล้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทุกคนทหารตัวไหนที่ผมสามารถเจอตู้คอนเทนเนอร์ผมก็จะรีบตามเก็บให้ไวเลยนะครับ เพื่อเป็นการตัดกำลังทั้งฝ่ายตรงข้ามนะครับ ทุกคนไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามนั้นแย่งเราไปได้นะครับ ตอนนี้ผมก็เจอบ้างไม่เจอบ้างนะครับ ทุกคนก็ตามนั้นนะครับ แล้วผมก็จะต้องลงโรงงานไฟฟ้านะครับ ทุกคนเพราะว่าไฟฟ้าเราจะใช้อะไรยังไง มันก็ขาดแคลนอยู่ตลอดนะครับ ผมก็จะเป็นจะต้องลงโรงงานไฟฟ้าตลอดนะครับ ตอนนี้ผมก็เจอทั้งทหารราบฝ่ายตรงข้าม แล้วก็เจอเจอทั้งตู้คอนเทนเนอร์เลยนะครับ ทุกคนก็มีการต่อสู้กันบ้างนะครับ เนี่ยหรือว่าผมนั้นจะเอาทหารไปเก็บตู้คอนเทนเนอร์ดีดีกว่านะครับดูจากทรงแล้วผมต้องเก็บตู้คอนเทนเนอร์ดีกว่านะครับ ทุกคน แต่ทางเพื่อนเรานั้นก็มาแย่งเรียบร้อยนะครับ ไม่เป็นไรหรอกครับทุกคนเพราะว่าทางเขาก็เจอมาแต่แรกอยู่แล้วนะครับ และผมก็จะสร้างหอยิงปืนไว้ในบ้านก่อนนะครับ ทุกคนเพื่อป้องกันทหารราบของฝ่ายตรงข้ามนะครับ เวลามันส่งมาสอดแนมอะไรอย่างเงี้ยให้มันวิ่งไปได้ไม่ถึงบ้านเหลืองก็ยังดีนะครับ ทุกคนตอนนี้ผมก็เจอตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ผมก็ไม่อยากจะไม่เก็บนะครับ ทุกคนต้องเก็บก่อนดีกว่านะแต่ฝ่ายสีฟ้ามันจะสร้างทหารออกมาเก็บได้นะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้บ้านมันมากเกินไปนะ ตอนนี้ผมก็จะต้องขึ้นโรงงานผลิตรถก่อนนะครับ ทุกคนเรียบร้อยเป็นโรงงานสองนะครับ ทางบ้านเพื่อนเราก็กำลังขึ้นบ้านเลยนะครับ เนี่ยตอนนี้ทางผมก็ต้องหาตู้คอนเทนเนอร์ต่อไปนะครับ เดี๋ยวขอเช็คหน่อยซิว่าทางบ้านฝ่ายตรงข้ามอีกฝั่งนึงของสีฟ้าครับ ทุกคนมันเป็นยังไงบ้างนะ แล้วก็มีการเจอกันแล้วนะครับ ทุกคนไม่รู้ว่าเป็นทหารหรืออะไรยังไงนะครับ รู้สึกเหมือนว่าจะเป็นทหารไหมทางบ้านสีเหลืองของเพื่อนเรานี่เกิดอย่างเร็วเลยนะครับ ทุกคนเขาต้นเกมเขามีสุจหาห้าอันเลยนะครับ ก็ต้องถือว่าทำเกมได้เร็วมากๆเลยนะครับ เนี่ย ดูจากทรงแล้วจะต้องให้แบกกันแหละครับ เห็นเกิดเร็วๆอย่างนี้ <laughs> ล้อเล่นนะครับ ทุกคนตอนนี้ผมก็มีการเอาทหารของผมไปสอดแนมบ้างนะครับ แต่เพื่อนนั้นก็ใช้หมาป่าไปสอดแนมเร็วกว่านะครับ ทุกคนก็จะต้องถือว่าดีมากๆเลยนะครับ เนี่ย แต่ทหารของผมก็นำหน้าอยู่ดีนะครับ ถึงหมาป่าของเพื่อนนั้นจะเร็วไง แต่ทหารของผมก็วิ่งนำหน้าอยู่ดีนะครับ ทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้ลงสู่ทหารที่สามนะครับ ทุกคนก็ต้องทำเวลาตามเขาไปหน่อยนะครับ เพราะว่าเขาก็มีห้าอันแล้วนะครับ ทุกคนต้นเกมนะ ตอนนี้ก็มีตู้คอนเทนเนอร์ใหญ่กำลังจะตกตรง ที่จุดสีเหลืองของเพื่อนเรากำลังอยู่นะครับทุกคนและเพื่อนก็สร้างโรงงานผลิตรถจู่โจมเพิ่มมาใช่ไหมเนี่ยแล้วตอนนี้ทางผมก็จะต้องป้องกันทางบ้านผมไว้ก่อนดีกว่านะครับทุกคนกันเกมเร็วนะเดี๋ยวผมเตรียมใช้บูธเงินอันต่อไปดีกว่านะครับทุกคนตอนนี้ทางบูธผมก็ใช้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับโดยจะส่งเราต้องใช้บูธธรรมดาก่อนนะครับทุกคน ตอนนี้ทางเพื่อนก็มีการโจมตีทั้งทหารฝ่ายตรงข้ามอยู่เรื่อยๆนะครับเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามนั้นมาแย่งตู้คอนเทนเนอร์ได้นะครับทุกคน ทางเพื่อนเราก็มีการสร้างโรงงานผลิตรถจู่โจมทั้งสามอันเลยนะครับทุกคนโอ้โหใช้ได้เลยนะครับเนี่ยดูจากทรงแล้วน่าจะเกมตึงนะครับถ้าสร้างขนาดนี้นะตอนนี้ทางเพื่อนก็ได้เอาทางหมาป่านะครับทุกคนไปสอดแนมทางหลังบ้านฝ่ายตรงข้ามนะครับก็จะได้รู้ด้วยเลยนะครับทุกคนว่าบ้านที่เท่าไหร่แล้วนะครับและตอนนี้ทางบ้านผมก็มีการถูกโจมตีนะครับทุกคนทหารราบฝ่ายตรงข้ามก็มีการส่งทหารราบออกมาข้างนอกนะครับตอนนี้ผมก็ได้เอาทหารของผมที่มีอยู่ที่บ้านนะครับทุกคนออกมาเพื่อป้องกันทางบ้านผมนะครับไม่ให้มันนั้นมาสอดแนมทางบ้านผมมาง่ายดายมากเกินไปนะครับทุกคน ถ้ามันสอดแนมทางบ้านเราได้นะครับมันก็จะรู้นะครับทุกคนว่าทางบ้านผมนั้นเป็นจุดอ่อนเลยนะครับเนี่ยเพราะว่าทางบ้านผมนั้นมันโล่งโจ้งนะครับทุกคน ก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับในการสร้างนะครับตอนนี้ทางบ้านของเขียวนีออนก็บ้านสองอยู่เลยนะครับทุกคนโอ้โหเรียบร้อย ตอนนี้ทางทหารราบฝ่ายตรงข้ามก็เข้ามาได้อย่างไวนะครับทุกคนรู้จะส่งแล้วน่าจะไปถึงบ้านเหลืองได้อะครับโอ้โหไม่ทันแล้วว่ะตอนแรกผมกะว่าจะไม่ทันนะครับดูจะส่งแล้วผมไม่ทันนะครับเนี่ยขาดไปตัวนึงนะครับไม่เป็นไรหรอกนะครับทุกคนอย่างน้อยผมก็จะต้องป้องกันทางบ้านผมให้ดีครับแต่มันเห็นทางบ้านผมอย่างนี้แล้วนะผมก็จะต้องไม่ยอมแพ้นะครับแล้วผมก็จะต้องใช้บูธเร่งตังดีกว่านะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้ผมจะต้องลงโรงงานไฟฟ้าก่อนนะครับเพราะว่าไฟฟ้าของเรานั้นจะไม่พออีกแล้วนะครับทุกคน เพื่อเป็นการลงโดมขาวนะครับตอนนี้มันต้องใช้ไฟสี่สิบเลยนะครับทุกคนแต่ตอนนี้ไฟเหลือแค่สามสิบห้านะครับมันไม่พอนะครับทุกคน ตอนนี้ทางเพื่อนของเราก็มีการเก็บตู้คอนเทนเนอร์ได้สำเร็จเรียบร้อยนะครับทุกคนทางฝ่ายตรงข้ามก็ไม่สามารถที่จะมาแย่งได้นะครับและผมก็จะสร้างโรงงานไฟฟ้าไว้ข้างบ้านเพื่อนเลยดีกว่านะครับทุกคนเป็นการ save ความปลอดภัยดีกว่านะเพราะว่าทางเพื่อนนั้นดูจากทรงแล้วน่าจะสร้างรถป้องกันได้เยอะนะครับทุกคนมาเรียบร้อยทหารราบที่ผมเอาไว้ข้างหลังเนี่ยเอาขึ้นมาข้างบนดีกว่านะครับแล้วก็ทหารตัวนึงไปสอดแนมไว้เหมือนเดิมนะเพื่อป้องกันนั่นแหละนะครับทุกคนไม่งั้นฝ่ายตรงข้ามมันจะทำเราได้เกินไปนะครับตอนนี้ทางเพื่อนก็กำลังขึ้นบ้านสามใช่ไหมเนี่ยตอนนี้ก็ถือว่าดีมากๆแล้วนะครับ ทางเพื่อนนั้นก็มีการไปสอดแนมอยู่เรื่อยนะครับทุกคนก็มีการบวกกับทหารฝ่ายตรงข้ามบ้างนะครับเป็นธรรมดาเนี่ยโอ้โห ต้องบอกเลยว่าทางเพื่อนนั้นแสดง power ได้ดีมากๆเลยนะครับตอนนี้ผมก็ต้องผลิตทหารราบของผมไว้ก่อนดีกว่านะครับทุกคนเพื่อป้องกันทางบ้านผมไม่ดีดีกว่านะครับตอนนี้ทางมันก็มีการป้องกันทางบ้านนะครับทุกคนมีทหารยิง อาร์ พี จี แล้วก็มีทหารพ่นไฟนะครับอือหือใช้ได้เลยนะครับเนี่ยตอนนี้ทางเพื่อนผมก็มีการแบบใช้หมาป่าวิ่งรัวๆเลยนะครับทุกคนวิ่งวนไปวนมานะครับ ก็มีพังบ้างไม่พังบ้างนะครับทุกคนก็ต้องใช้เวลาในการต่อสู้ไปก่อนนะครับ เป็นเพราะว่าทางเพื่อนนั้นเอาหมาป่าไปล่อมันนะครับทุกคนไม่ให้มาโจมตีทางบ้านผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนี้นะเพราะว่าทางเพื่อนก็กำลังขึ้นบ้านสามนะครับทุกคนอือหือรถพ่นไฟรอรับอย่างเยอะครับอย่างนี้จะรอดปะล่ะไม่เหลือนะครับทุกคนทั้งรถพ่นไฟแล้วก็ทหารยิง อาร์ พี จี นะครับเอาอะไรไปสู้นะครับเนี่ยตอนนี้ทางหน้าบ้านฝ่ายสีฟ้าก็มีทางหอยิงปืนด้วยนะครับผมบอกเลยว่าเข้าหน้าบ้านนี้ไม่น่าจะง่ายนะครับเนี่ยแต่ถ้าเข้าข้างบ้านผมคิดว่าน่าจะได้นะครับแต่ตอนนี้ผมก็จะต้องผลิตทหารของผมทิ้งไปก่อนดีกว่าเพื่อเป็นการตุนทหารนะครับทางเพื่อนนั้นก็ขึ้นบ้านสามเรียบร้อยแล้วแต่ทางผมนั้นก็จะต้องตุนทหารไว้ก่อนดีกว่าแต่ทางเพื่อนนั้นก็มีการสร้างตัวหมาป่าแล้วก็สร้างตัวนิ่มนะครับทุกคนเพื่อเป็นการไปโจมตีทางบ้านฝ่ายตรงข้ามโดยเฉพาะเลยแหละ ดูจากทรงแล้วถ้าไปกันแบบรวดเดียวนะครับทุกคนผมคิดว่าทางฝ่ายตรงข้ามก็ไม่สามารถที่จะต้านทานได้นะครับตอนนี้ผมก็ได้เอาตังค์สามร้อยไปซื้อวูล์ฟเวอรีนนะครับทุกคนแล้วผมก็จะเก็บตังค์ไปซื้อตัวนี้มีหนึ่งตัวดีกว่านะครับแล้วก็จะได้สามารถขึ้นโรงงานผลิตทหารราบของเราได้นะครับทุกคนถ้าผมนั้นเอาแต่ทหารยิงปืนกลไปนะครับผมก็กลัวว่าจะไม่สามารถกำจัดทหารฝ่ายตรงข้ามได้มากเกินไปนะครับเดี๋ยวจะเป็นตัวถ่วงให้เพื่อนมากกว่า ตอนนี้ผมก็ต้องเก็บตังค์นั้นให้ครบสองร้อยก่อนนะครับผมจะขึ้นทีเดียวสองโรงงานเลยนะครับทุกคนก็จะต้องใช้เวลาทีเดียวดีกว่านะครับตอนนี้เงินของผมนั้นก็ใกล้จะสองร้อยเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนและผมก็จะเอาตังค์นั้นไว้ขึ้นโรงงานผลิตทหารผมดีกว่านะครับขึ้นทั้งสองโรงงานเลยก็แล้วกันนะครับผม จะได้สามารถสร้างได้เร็วขึ้นนะครับเรียบร้อยในตอนนี้ผมก็ขึ้นสองโรงงานนะครับรอไปนะครับผมยี่สิบกว่าวินะครับตอนนี้ผมก็ได้ใช้บูธเร่งตังค์แล้วนะครับทุกคนในขณะที่เรากำลังสร้างบ้านหรือว่ากำลังขึ้นบ้านอยู่นะครับทุกคนผมก็จะเอาตังค์ส่วนนั้นนะครับมาซื้อทหารราบทิ้งไว้ก่อนดีกว่านะครับทุกคนทางวูล์ฟเวอรีนของผมนั้นก็ใกล้จะสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ทางโรงงานของผมก็ใกล้จะสร้างเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็จะต้องรอเวลาสักหน่อยดีกว่าตอนนี้ตังค์ผมก็มีสองร้อยนะครับผมก็จะซื้อทหารยิง อาร์ พี จี ผมไว้ด้วยก็ได้นะครับ ตอนนี้ทางเพื่อนก็มีการเคลื่อนที่นะครับว่าจะไปทางบ้านสีเขียวนีออนอย่างแน่นอนเลย ผมก็หวังว่าทางบ้านเขียวนีออนนั้นไม่มีอะไรป้องกันทางข้างบ้านหรอกนะครับผมก็จะให้ทหารทั้งหมดของผมนั้นไปอยู่ข้างบ้านผมบ้างนะครับเพื่อจะได้เป็นการป้องกันทางอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ถ้าฝ่ายสีฟ้านั้นไปทางช่วยเขียวนีออนนะครับผมก็จะได้สามารถโจมตีทางเขียวนีออนได้อย่างสบายใจนะครับผมตอนนี้ผมก็สร้างทหารยิง อาร์ พี จี ด้วยนะครับทุกคนก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับเพื่อเป็นการที่จะสร้างทหาร damage ของเรานะ ตอนนี้ทางผมก็มีการสร้างตัวนิ่มแล้วก็สร้างทหารเพิ่มเติมอยู่แล้วนะครับทางเพื่อนก็มีการขึ้นโรงงานหนึ่งโรงงานนะครับเนี่ยดูจากทรงแล้วน่าจะเล่นจากัวด้วยหรือเปล่านะครับทางผมก็มีการตุนทหารมานิดหน่อยอยู่นะครับทุกคนบ้านสามผมก็ยังไม่ได้ขึ้นเลยนะครับตอนนี้ก็ต้องใช้เวลาในเกมเร็วก่อนดีกว่าว่าทางผมนั้นก็จะต้องพร้อมรบอยู่ตลอดเวลานะครับตอนนี้ทางเพื่อนก็มีการเคลื่อนไหวแล้วนะครับรู้จักทรงแล้วทางผมนี้น่าจะได้ขึ้นมาก่อนหรือเปล่านะครับเนี่ยทางเพื่อนก็มีการไปเจอกับทางฝ่ายตรงข้ามนะครับเป็นทหารราบนะครับเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่ามีทหารราบสอดแนมด้วยนะครับทางเพื่อทางผมก็มีเหมือนกันดูจากทรงแล้วทางฝ่ายสีฟ้าก็มีการแบบขัดเคืองกันบ้างนะครับเพราะว่าเจอทั้งสองฝั่งเลยนะครับทุกคน ดูจากทรงแล้วมันน่าจะไม่ง่ายนะครับ เพราะว่าทางฝ่ายสีฟ้าก็เห็นเราแล้วก็ทางเขียวนีออนก็เห็นเรานะครับ มันก็ทางเพื่อนเราก็มีการโยกมาทางฝั่งสีฟ้านะครับ ดูจากทรงแล้วฝ่ายสีฟ้าน่าจะโดน damage หนักๆแล้วแหละ แต่ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวผมจะต้องย้ายทหารผมนั้นอยู่ตรงจุดกลางก่อนดีกว่านะครับ เป็นจุดรวมตัวทหารผมก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะต้องรวมกลุ่มทหารของผมตรงนี้นะครับ ไปรวมกับเพื่อนดีกว่านะ จะได้สามารถโจมตีทางหน้าบ้านฝ่ายตรงข้ามได้นะครับ ตอนนี้ทางฝ่ายสีฟ้าก็มีการส่งรถมาล่อนะครับ ทุกคน โอ้โห ดูจากทรงแล้วมันน่าจะง่ายนะครับ เนี่ย ดูจากทรงแล้วผมเข้าหน้าบ้านไม่ได้นะครับ เนี่ย ผมก็จะเป็นจะต้องเอาทหารผมนั้นไปเข้าข้างบ้านของมันดีกว่านะครับ รู้งี้ผมไปไว้ข้างบ้านมาตั้งนานแล้วนะครับ แต่ผมนั้นดันจะเข้าทางหน้าบ้านมาซะได้นะครับ ก็เลยแบบเสียแผนเลยนะครับ ทุกคน ไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้ทางเพื่อนเราก็เลือดแข็งมากๆเลยนะครับ ทางตัวนี้โมโหแบบบางตัวนี่แบบเลือดยิงแทบไม่เข้าเลยนะครับ ก็ต้องถือว่าดีมากๆแล้วนะครับ แต่ผมก็จะต้องใช้ทหารของผมนั้นนะไปโจมตีข้างๆบ้างนะครับ และฝ่ายตรงข้ามเห็นไหมครับ ทุกคนผมบอกแล้วว่ามันจะต้องเอาทหารมากองไว้ข้างๆนะครับ แต่ตอนนี้ทางสะดวกแล้วเพราะว่าทางสีเหลืองเพื่อนเรานั้นก็เป็นการล่อของฝ่ายตรงข้ามมานะครับ ทุกคนดูจากทรงแล้วทางผมก็จะสามารถคุมเกมได้อยู่ฝั่งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ทางฝ่ายตรงข้ามก็มีการเอาทหารมาอยู่ไว้กลุ่มหนึ่งนะครับ ทุกคน แม่มันนี่เก่งจริงเลยนะครับ เนี่ยก็ต้องถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ทางเพื่อนก็มีการโจมตีรอบๆเลยนะครับ ทุกคน โจมตีทั้งศูนย์ทหารแล้วก็โจมตีทั้งอะไรมากมายนะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้ทหารผมนั้นเป็นการโจมตีทั้งแรงมันดีกว่า หรือว่าทางบ้านมันก็ได้นะครับ ตอนนี้ทหารราบฝ่ายตรงข้ามก็มีการออกมาโจมตีนะครับ ผมก็จะต้องใช้ทหารราบผมนั้นไปโจมตีกับทหารยิง อาร์ พี จี ของฝ่ายตรงข้ามนะครับ ทุกคน ตอนนี้ก็มีการโยกทหารราบขึ้นมาบ้างนะครับ เพราะว่าทางทหารพ่นไฟของฝ่ายตรงข้ามนั้นมันจะพ่นไฟถึงนะครับ เดี๋ยวเราทางเราก็จะเสียหายหนักนะครับ เพราะว่าทางฝ่ายตรงข้ามนั้นรู้สึกเหมือนว่าทางปืนกลมันไม่ค่อยแข็งนะครับ ทุกคน ตอนนี้ทางผมก็มีการโจมตีรอบด้านเลยนะครับ เนี่ยโจมตีทางทหารราบแล้วก็โจมตีทางบ้านเลยนะครับ แต่ผมนั้นก็จะเน้นการโจมตีทางโรงงานผลิตของมันมากกว่านะครับ ทุกคน เป็นเพราะว่าถ้าเรานั้นสามารถกำจัดทางโรงงานทหารของมันได้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวอะไรมากแล้วนะครับ เพราะว่าเราตัดปัญหาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ทางฝ่ายสีเขียวนีออนก็มีการมาแอบโจมตีทางข้างบ้านของเรานะครับ เนี่ยดูจะทรงแล้วเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยเลยนะครับ ทั้งรถถังจิ๋วทั้งอะไรมากมายนะครับ ตอนนี้ก็จะต้องมีการป้องกันกันต่อไปนะครับ ทุกคนทางทหารผมก็สร้างไว้ที่บ้านนะครับ ไม่ได้ออกไปข้างนอกนะครับ ผมจะต้องป้องกันทางบ้านให้ดีๆก่อนดีกว่า เพื่อป้องกันทหารราบฝ่ายตรงข้ามโดยเฉพาะนี้แหละ ตอนนี้ผมก็ได้สร้างทหารปืนกลด้วยนะครับ แล้วก็จะต้องสร้างทหารยิง อาร์ พี จี ไว้ด้วยนะครับ ทุกคนเรียบร้อยบอกเลยว่ามีการตึงเครียดกันสักนิดนึงนะ เพราะว่าทางฝ่ายตรงข้ามก็มาโจมตีทางบ้านเรานะครับ ทางผมก็โจมตีทางบ้านฝ่ายตรงข้ามนะครับ ทุกคน อือหือ อะไรมันจะโปะเชขนาดนี้วะเนี่ย ทางทหารของผมนั้นก็มีอยู่สิบสองตัวนะครับ ทุกคนทหารยิง อาร์ พี จี ของผมน่ะ ผมก็จะเน้นเป็นทหารยิง อาร์ พี จี มากกว่านะครับ เพราะว่ามันสามารถกำจัดทางรถของฝ่ายตรงข้ามได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถกำจัดทางบ้านได้เร็วมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ทางฝ่ายตรงข้ามที่ส่งทหารมา มันก็มีทางทหารยิงปืน และก็ทหารพ่นไฟด้วยนะครับ เนี่ยก็ต้องถือว่าไม่ธรรมดาด้วยนะครับ ทุกคน ตอนนี้ทางผมก็มีการป้องกันทางบ้านผมนะครับโดยการสร้างหอยิงปืนนะครับ ตอนนี้ทางผมก็มีการโจมตีทางโรงรถของฝ่ายสีเขียวนีออนนะครับ เพื่อไม่ให้มันได้สร้างรถอีกต่อไปนะครับ ทุกคน ทางบ้านใหญ่ของผมนั้นก็พังเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูจากทรงแล้วผมก็ไม่ได้สร้างเหมือนกันนะครับ เนี่ยไม่เป็นไรหรอกนะครับ ทางผมก็ไม่ได้กลัวหรอกนะครับ เพราะว่าทางฝ่ายตรงข้ามอ่ะแหกเยอะกว่าทางบ้านผมนะครับ เพราะว่าทางบ้านผมนั้นมีหอยิงเพื่อตัดกำลังทางทหารฝ่ายตรงข้ามเรียบร้อยอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ทางทหารยิง อาร์ พี จี ของผมนั้นก็มีการโจมตีทางโรงผลิตแร่ของฝ่ายตรงข้ามนะครับ ดูจากทรงแล้วเลยแค่หกโรงงานก็สามารถคุมเกมได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนทางผมก็จะชนะไปเลยนะครับ ตอนนี้ทางฝ่ายตรงข้ามก็จะต้องใช้เวลาในการโจมตีนะครับ เพราะว่าทางบ้านผมนั้นมันกว้างมากเลยนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งสร้างหอยิงปืนเพิ่มเติมด้วยนะ ทางหอยิงปืนอีกหนึ่งอันของผมก็ใกล้จะสร้างเสร็จเรียบร้อยนะครับ ดูจากทรงแล้วทางฝ่ายตรงข้ามก็ไม่สามารถที่จะชนะทางผมได้หรอกนะครับ ทุกคน เพราะว่าโจมตีแค่หนึ่งบ้านก็สามารถปิดเกมได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ทางทีมผมก็มีการร่วมมือในการโจมตีทางบ้านฝ่ายตรงข้ามนะครับ ตอนนี้ทางบ้านฝ่ายตรงข้ามผมก็สามารถทำบ้านฝ่ายตรงข้ามหายไปหมดได้แล้วนะครับ ทุกคนภารกิจของเราก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับชัยชนะก็ได้เป็นของพวกเราแล้วนะครับ ทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมจะทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับทุกคนสวัสดีครับ see you tomorrow ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับผมบ๊ายบาย
Victory.